الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا พี่น้องผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย ผมขอสั่งเสียแก่ตัวผมเองและพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่า พึงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด เพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะทำให้เราประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยานี้และก็ในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อายะอัลกุรอานที่ผมได้อ่านข้างต้นเนี่ยอยู่ในสุเราะห์อาลีอิมรอนอายะที่103อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ว่า วะตะซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอะวะลาตะฟัรรกู สู่เจ้าทั้งหลายจงยึดสายเชือกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาญะมีอา อัลลอฮฺก็มาย้ำ ในตอน ท้าย อีกว่า เป็นการยึดสายเชือกแบบญะมีอาโดยพร้อมเพรียงกัน วะลาตะฟัรรกูและก็อย่าแตกแยก สู่เจ้าทั้งหลายอย่าแตกแยกซึ่งกันและกัน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ คำว่าฮับลิลละห์ สายเชือกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงอะไร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้ยึดสายเชือกของอัลลอฮฺ บรรดาอุลามะซึ่งอุลามะที่ว่านี้ที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของอัลกุรอานก็เป็นบรรดาซอฮาบะห์นั่นเอง ท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกว่า มานาฮูตะมัสซะกู บิดีนิลละห์ คำว่าบิฮับลิลละห์ในที่นี้หมายถึง การยึดมั่น ต่อศาสนาของอัลลอฮ์ ฉะนั้น ถ้าหากความหมายเป็นอย่างนี้ คำว่าบิฮับลิลละห์ วะตะซิมูบิฮับลิลละห์จึงหมายความว่า สู่เจ้าทั้งหลายจงยึด อะไรครับยึดศาสนาของอัลลอฮ์โดยพร้อมเพรียงกัน ยึดอิสลามมาปฏิบัติโดยพร้อมเพรียงกัน ส่วนอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุซึ่งเป็นซอฮาบะห์เช่นเดียวกันครับพี่น้อง อิบนุมัสอูดบอกว่าฮวนญะมาอะห์ นั่นก็คือการรวมกันเป็นญะมาอะห์ ที่อยู่บนพื้นฐานอัลกุรอานและก็สุนนะห์ของท่านรอซูล วะกาละอะลัยกุมบินญะมาอะห์ ซึ่งประโยคนี้ก็เป็นประโยคที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้เช่นเดียวกันว่า จำเป็นเหนือสู่พวกท่านทั้งหลายที่จะยึดญะมาอะห์ก็คือรวมกันเป็นญะมาอะห์ ฟะอินนะฮาฮับลุลลอฮ์เพราะแท้จริงญะมาอะห์นั้นก็คือฮับลุลลอฮ์ หรือสายเชือกของอัลลอฮ์ ฉะนั้นการรวมกันเป็นญะมาอะห์ ที่นบีบอกว่าอะลัยกุมบินญะมาอะห์พวกเราจงอยู่รวมกันเป็นญะมาอะห์ ซึ่งญะมาอะห์ในที่นี้หมายถึงญะมาอะห์ที่อยู่บนพื้นฐานของอัลลอฮ์และก็รอซูล ท่านกอตาดะห์ได้กล่าวว่าคำว่าฮับลิลลาห์ในที่นี้ก็คือฮุวัลกุรอาน คือยึดกุรอาน โดยอ้างหลักฐานจากท่านอิบนุมัสอูดอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่า อินนะฮาซัลกุรอานะฮุวะฮับลุลลอฮ์วะฮุวะนูรุนมุบีน แท้ที่จริงแล้วอัลกุรอานก็คือสายเชือกของอัลลอฮ์ และอัลกุรอานก็คือนูร ที่มุบีนที่ชัดเจนแจ่มแจ้ง ท่านอิบนุมัสอูดอัลคุดรีได้กล่าวว่ากอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอบูซะอีดอัลคุดรีซึ่งเป็นซอฮาบะห์ได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า กิตาบัลลอฮ์ฮุวะฮับลุลลอฮ์ คัมภีร์ของอัลลอฮ์เนี่ยก็คือสายเชือกของอัลลอฮ์ อัลมัมดูดูมินัสสมาอิลัลอารดิ นะครับซึ่งถูกประทานลงมาจากฟากฟ้ามาสู่แผ่นดิน ก็คืออัลกุรอานซึ่งเป็นฮับลุลลอฮ์เป็นสายเชือกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สรุปได้ดังนี้ว่าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาระบุว่าวะอัตซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอา สู่เจ้าทั้งหลายจงยึดสายเชือกของพระองค์นั้นยึดสายเชือกของอัลลอฮ์นั้น ก็คือยึดศาสนาของอัลลอฮ์ ยึด อัลกุรอานของอัลลอฮ์และก็ยึดการอยู่ร่วมกันเป็นญะมาอะห์ ทั้งสามความหมายก็เป็นความหมายเดียวกันทั้งสิ้นครับพี่น้อง แต่บรรดาอุลามะต้องการที่จะเจาะลึกถึงความชัดเจน เพราะทั้งหลายทั้งปวงนั้นเราขาดซึ่งการปฏิเสธกุรอานหรือไม่ปฏิบัติตามกุรอานไม่ได้ ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเราจะอยู่กันเป็นอย่างปัจเจกชนไม่ใช่เป็นญะมาอะห์ไม่ได้ และทั้งหลายทั้งปวงนั้นเราจะอยู่อื่นจากดีนุลลอฮ์ศาสนาของอัลลอฮ์ก็คงไม่ได้ เพราะอะไรล่ะพี่น้อง เพราะอิสลามคือธรรมนูญในการดำเนินชีวิตของเรา อัลกุรอานได้ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าไม่อนุญาตเลยที่จะให้เรานั้น ไปใช้หุกกลมอื่นหุกกลมใดกฎหมายอื่นกฎหมายใดที่จะมาตัดสินพี่น้องมุสลิม ส่วนในฐานะที่เราอยู่ในประเทศไทย ประเทศไทยไม่ใช้กฎหมายอิสลามนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะเรามีความสามารถได้แค่นี้ แต่ถ้าเรามีความสามารถในการดิ้นรน ในการที่จะใช้ระบอบอิสลามวาญิบเราต้องทำเช่นนั้นยกเว้นถูกกดขี่ยกเว้นที่อยู่ภายใต้ระบอบการปกครองอื่นจากอิสลาม ตัวอย่างเช่นณวันนี้การแบ่งมรดก ถ้าเราใช้กฎหมายของ กฎหมายสากลหรือกฎหมายไทยเนี่ย เขาก็บอกว่าผู้ชายก็ได้เท่ากับผู้หญิง แต่หากว่ามาดูกฎหมายของอัลลอฮ์กฎหมายของอัลลอฮ์บอกผู้ชายได้2 ส่วนผู้หญิงแค่1 ส่วน ทำนองนี้เป็นต้น ถามว่าเมื่อเราเป็นมุสลิมเราจะใช้กฎหมายใดตัดสิน หรือในขณะที่กฎหมายของไทยบอกว่าการที่จะจดทะเบียนสมรสนั้นต้องภรรยาคนเดียวเท่านั้นจดซ้อนไม่ได้ แต่พอมาดูหลักการของอิสลามอิสลามบอกว่าอนุญาตให้ผู้ชายนั้นแต่งงานได้มากแต่งกับภรรยาได้มากกว่า1 คนแต่ไม่เกิน4นั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องนำวิถีชีวิตอิสลามมาปฏิบัติครับพี่น้อง อะไรก็ตามที่ขัดแย้งกับอิสลามเราถือว่าไม่อนุมัติให้มุสลิมไปปฏิบัติยกเว้นเราถูกบังคับ ยกเว้นเราถูกบังคับหรือ เราจะต้อง ถึงกับชีวิตหรือ เราจะต้อง มี ถูกระบุไว้ว่าถ้าใช้อื่นจากนี้เราจะต้องโดนจับโดนขังโดนติดคุกหรือโดนยิงหรือโดนประหารชีวิตไปก็ตามนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่เรามีอิสระเสรี เรื่องที่เราสามารถปฏิบัติได้นั่นคือหน้าที่ของเรา น่าดีใจครับพี่น้องว่า สี่จังหวัดภาคใต้เนี่ยสามารถใช้กฎหมายอิสลามในเรื่องของครอบครัวได้ นั่นก็คือกฎหมายว่าด้วยเรื่องการแต่งงาน นะครับไม่ว่าในเรื่องของการหย่านะครับในเรื่องของการแบ่งมรดก ทำนองนี้เป็นต้น เราสามารถที่จะใช้กฎหมายอิสลามได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นกฎหมายเฉพาะครอบครัวก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามมุสลิมก็จะต้องเพียรพยายามต่อการที่จะนำสิ่งที่เป็นอิสลามมาปฏิบัติ พี่น้องในอดีต เราไม่เคยได้ยินคำว่าธนาคารอิสลาม หรือธนาคารที่ปราศจากดอกเบี้ย แต่แล้วณวันนี้ เราก็มีธนาคารที่ปราศจากดอกเบี้ย ซึ่งเราอาจจะนึกไม่ถึงว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นในเมืองไทยหรือไม่น่าจะเกิดขึ้นในบนแผ่นพื้นแผ่นดินนี้ถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์ 100% ก็ตาม แต่นั่นเป็นเครื่องหมายที่ดีไม่ใช่หรือครับว่าเราก็มีธนาคารอิสลามธนาคารที่ปราศจากดอกเบี้ยใช้อยู่แม้มันไม่จะไม่สมบูรณ์ นั่นคือสิ่งที่เราได้คิดและก็หวัง ฉะนั้นในอนาคตต่อไปข้างหน้า ไม่แปลกใจครับพี่น้อง ว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะมีผู้ว่ากทมเป็นมุสลิมก็ได้ หรือเราอาจจะมีนายกรัฐมนตรีเป็นมุสลิมก็ได้อันนั้นก็ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ เพราะอะไร เพราะตอนนี้ชาวโลก เขาสนใจอิสลามมากเหลือเกิน แล้วก็รู้ว่าระบอบของอิสลามเป็นระบอบที่ยุติธรรมที่สุด เป็นระบอบที่มนุษย์ไม่ได้เขียนขึ้น เป็นระบบที่มาจากพระผู้เป็นเจ้ามุฮัมมัดก็ไม่ได้เขียนขึ้นครับพี่น้องนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่า ลากานะฟาติมะห์แม้ว่าฟาติมะห์จะเป็นขโมยแล้วไซ ละกอตอตุยะดะฮาฉันจะตัดมือนางด้วยกับตัวของฉันเอง หมายความว่าไงครับ หมายความว่ามุฮัมมัดไม่ได้กำหนดกฎหมายขึ้นมาเอง ไม่ได้เขียนกุรอานขึ้นมาเอง ไม่ได้เขียนบัญญัติขึ้นมาเองแต่มาจากพระผู้เป็นเจ้านู้น พระผู้เป็นเจ้ารู้จักมนุษย์เพราะพระผู้เป็นเจ้าสร้างมนุษย์มา สร้างมนุษย์มารู้ว่ามนุษย์เป็นอย่างไรมนุษย์ชอบอะไร มนุษย์รังเกียจอะไร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงสร้างบทบัญญัติมาควบคุมมนุษย์ให้มนุษย์อยู่ในกรอบกฎเกณฑ์กติกาของศาสนา มนุษย์จึงไม่มีศาสนาไม่ได้ เมื่อเรามีความโชคดี เราสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เกิดมาอยู่ใต้ร่มเงาแห่งอิสลาม ได้เกิดมามีวิถีชีวิตที่รู้ ถึงระบบกฎเกณฑ์กติกา ระบบระเบียบ การปกครองเศรษฐกิจการเมืองทางสังคมครอบครัวด้วยกับหลักการของศาสนาอัลฮัมดุลิลลาห์ อิสลามยะลูวะลายุอะลาอะไร อิสลามสูงส่งและไม่มีสิ่งใดสูงส่งเกินอิสลามอีกนะนี่คือความเป็นจริงครับ ระบอบทั้งหมดที่ถูกเขียนขึ้นบนโลกดุนยานี้ ที่ถูกใช้บนโลกดุนยานี้อื่นจากอิสลามล้วนแล้วแต่มนุษย์เขียนขึ้นมา ถ้าในยุคนั้นพ่อค้า เป็นผู้ออกกฎหมาย พ่อค้าเหล่านี้ก็ต้องเขียนกฎหมายเข้าข้างพ่อค้าหรือให้พ่อค้าได้เปรียบ ถ้ายุคนั้นมีนักการเมืองเข้ามีเป็นส่วนร่วมเขาก็ต้องเขียนกฎหมายเพื่อเอื้ออำนวยให้กับนักการเมือง หรือใครกลุ่มไหนก็ตามที่มีโอกาสได้เข้าไปเขียนกฎหมายก็จะเขียนกฎหมายตามที่ตัวเองคิดและปรารถนา นั่นเป็นกฎหมายที่มนุษย์เขียนขึ้น มีช่องโหว่ มีการตีความ มีการที่จะวินิจฉัยสังคายนาแต่สำหรับอัลกุรอานไม่มีครับ อดีตนายกท่านหนึ่งเคยบอกว่า อัลกุรอานเนี่ยมีมา 1,400 กว่าปี ปัจจุบันต้องสังคายนาได้แล้ว อันนี้เขาเรียกบังอาจ เขาเรียกว่าความตะกับบดที่อยู่ในตัวตนของตัวเอง จนกระทั่งก้าวล้ำวินิจฉัยดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และชีวิตเป็นยังไง ชีวิตที่ปราศจากจากทางนำชีวิตคนเหล่านี้เป็นยังไงครับพี่น้อง ไม่ต้องพูดถึงว่าชีวิตเขาจะมีความสุขหรือความทุกข์ แต่คนที่ยึดอิสลามแม้ว่าเขาจะถูกทุกข์เขาจะยากจนร่ำรวยเขาก็มีความสุข เพราะความร่ำรวยไม่ใช่เครื่องบ่งชี้ว่ามีความสุข นั่นคือความเป็นจริง ทีนี้เรามาดูในสังคมมุสลิมปัจจุบันสิครับว่า วะตะซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอัวลาตะฟัรกู อัลลอฮ์บอกว่าให้เรายึดสายเชือกของอัลลอฮ์ยึดดีนุลลอฮ์ศาสนาของอัลลอฮ์ยึดอัลกุรอานยึดความเป็นญะมาอะห์ที่อยู่บนพื้นฐานกุรอานและก็สุนนะห์จริงหรือไม่ จริงหรือไม่ครับพี่น้อง เรากลับมาดู สังคมของเราเองที่เรียกว่าสังคมมุสลิม ก็แตกกันสะบั้นทันแหลก เราไปดูในสังคมโดยรวมส่วนใหญ่สังคมการเมืองในปัจจุบัน ก็แตกกันสะบั้นทันแหลก แต่เวลาเรากลับมาดูอัลกุรอานวะตะซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอัวลาตะฟัรกูมุสลิมบ่าวของอัลลอฮ์แตกกันไม่ได้แยกกันของไม่ได้ แม้ว่าบ่าวของอัลลอฮ์จะใส่เสื้อสีอะไรก็ตามวะตะซิมูญะมีอา ให้รวมกันยึดมั่นรักกันกลมเกลียวบิฮับลิลลาห์ด้วยเงื่อนไขของดีนุลลอฮ์เรื่องใครเรื่องของศาสนา มีเหตุการณ์นี้ไหมครับพี่น้อง เหตุการณ์ว่า มัสยิดหนึ่ง ละหมาดญะมาอะห์ แสดงว่าคนที่มาละหมาดญะมาอะห์ก็เป็นมุสลิมนะพี่น้อง แต่พอละหมาดเสร็จออกไป มุสลิมที่มาละหมาดยืนใกล้กันออกไปถูกตีหัว ทำไมให้เหตุผลว่าเสื้อคนละสีอัลลอฮุอักบัร เสื้อคนละสีพี่น้องของเราต้องหลั่งเลือดทั้งที่มุสลิมสอนว่าทั้งอิสลามสอนว่าดามูฮูเลือดของมุสลิมฮารอม มุสลิมจะไปเอาเลือดไปเข่นฆ่ามุสลิมด้วยกันไม่ได้ แต่วันนี้มุสลิมตีหัวกันได้ ฆ่ากันได้อันเนื่องจากใส่เสื้อคนละสี จะไปตอบอัลลอฮ์ยังไงในวันกิยามะห์พี่น้อง ตั้งคำถามว่าเราจะไปตอบอัลลอฮ์อย่างไรเพราะอัลลอฮ์ไม่ได้ถามว่า เวลาเราฟื้นขึ้นมาท่านใส่เสื้อสีอะไรเปล่า อัลลอฮ์ถามว่าส่งมุฮัมมัดมาตามหรือเปล่า แล้วเราตามหรือเปล่า เราศึกษาหลักการของศาสนาซึ่งเป็นวิถีที่สูงส่งที่สุด แล้วอัลลอฮ์รอซูลยืนยันว่าไม่มีวิถีใดที่จะเหนือวิถีนี้อีกแล้วคืออิสลาม แต่เราก็อาจจะตกเป็นเครื่องมือของอะไรก็ได้ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ล่าสุดนี้เนี่ยที่เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่14 เมษายน มัสยิดของเราดารุนอามาน ถูกทำลายถูกยิง ประเด็นก็คือมัสยิดถูกทำลาย ประเด็นอยู่นี้นะครับ ประเด็นอยู่ที่ว่ามัสยิดถูกทำลาย มัสยิดถูกเหยียดหยามถูกดูถูกไม่ว่าจะได้เหตุผลใดก็ตาม มีกระสุนเข้าไปยิง นะครับมีการทำลายมีการตีอาคารมัสยิดกระจกมัสยิด นั่นแสดงให้เห็นว่ามัสยิดซึ่งเป็นสถานที่นบีบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดบนโลกดุนยานี้คือมัสยิด สถานที่เลวที่สุดบนโลกดุนยานี้ก็คือตลาด แล้วมัสยิดก็คือบัยตุลลอฮ์บ้านของอัลลอฮ์ ประเด็นอยู่ตรงนี้นะ อย่าเบียนประเด็นนะครับ เมื่อมัสยิดถูกทำลายนั่นหมายรวมว่าเราจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อหาคนผิดมาลงโทษในการที่ทำลายมัสยิด ไม่ว่าเขาผู้นั้นจะใส่เสื้อสีอะไรก็ตาม อันนี้คือประเด็นหลักที่เราจะเกินจากหลักนี้ไม่ได้ แต่ปรากฏว่าความ หายนะที่เกิดขึ้นในสังคมมุสลิมเองนะพี่น้อง แทบไม่น่าเชื่อเลยว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นแล้วพวกเราได้ทันเห็น ยังไงสสมุสลิมที่อยู่กันคนละสี ออกมาเรียกร้องโจมตีซึ่งกันและกันโดยใช้มัสยิดเป็นเครื่องหมายการค้าเป็นเรื่องของการเมือง นี่ตลกมากครับพี่น้อง นั่น ยังระดับหนึ่งอีกระดับหนึ่งก็คือองค์กรมุสลิมใหญ่ๆออกมาขัดแย้งกันเพราะอยู่กันคนละสี ฝ่ายหนึ่งบอกว่าพวกเขาไม่ได้ทำฝ่ายนี้ก็บอกว่าพวกนี้ทำตกลงไม่รู้ใครทำแหละแต่ฉันในฐานะที่เป็นองค์กรเป็นนอมินีของกลุ่มนี้เขาก็เชียร์กลุ่มนี้ไป ฉันก็อยู่กลุ่มนี้ก็เชียร์กลุ่มนี้ไป ปรากฏว่ามัสยิด ที่เป็นเป้าหมายในการถูกอาธรรมเนี่ยไม่พูดถึง แต่จะพูดถึงก็กรณีที่เป็นเครื่องหมายการค้าให้เรามีความชอบธรรมในการนำเสนอฝ่ายตรงข้ามให้จมดินไปโดยใช้มัสยิด เป็นอะไรครับ เป็นตัวกลางหรือเป็นสถานเป็นสิ่งที่หาผลประโยชน์เข้ากับตัวเอง เราเข้าไปอ่านในอินเทอร์เน็ต เข้าไปดูการทัศนะของผู้หลักผู้ใหญ่มุสลิมของเรา แทบอ่านไม่ได้พี่น้อง ทีนี้ เราก็ต้องมานั่งเปรียบเทียบว่าเอาละในกรณีของมัสยิดวางไว้ก่อนที่มาดารุนอามานวางไว้ก่อนเรากลับไปดูมัสยิดกรือเซะที่ถูกทำลายเมื่อหลายปีก่อน ปรากฏว่าหลังจากที่มัสยิดกรือเซะถูกทำลายไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตามนะครับพี่น้อง ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ด้วยเหตุผลใดก็ตามไม่มีสิทธิ์ที่ทหารตำรวจจะยิงมัสยิดแม้ว่าผู้ก่อการร้ายหรือใครที่เขาอ้างไปหลบในมัสยิดก็ตาม เขาต้องทำทุกวิธีทางเพื่อให้คนที่อยู่ในมัสยิดออกมาแต่ไม่ใช่ถล่มมัสยิด นั่นเป็นความรุนแรงสูงสุดที่บ้านของอัลลอฮ์ถูกกระทำในช่วงเวลานั้นประเทศมาเลเซียเป็นครั้งแรกที่ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมีความเห็นตรงกันสอดคล้องไม่เคยปรากฏในอดีตครับ มีความเห็นตรงกันตรงที่ว่าให้ประณามประเทศไทยและก็รัฐบาลในยุคนั้น ให้ประณามทหารตำรวจที่ทำอย่างนั้น เพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมากล่าวอ้างในมีความชอบธรรมในการถล่มมัสยิด แล้วก็มัสยิดพังเป็นผงเป็นพัง นะครับบางที่ก็ เพราะว่าเป็นอาคารเก่ามัสยิด400กว่าปีนะครับเป็นปูนนะครับพี่น้อง เป็นปูนไม่มีเหล็กแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับคนสมัยก่อนก็มีภูมิปัญญาอย่างนั้น ก็พังไปแต่พังไม่ได้ถล่มลงมานะพังในส่วนที่ถูกยิงพี่น้อง ถามว่าตอนนั้นนะสิทธิ์คือเซใครบ้างครับออกมาองค์กรไหนออกมาแสดงถึงความรักต่อบ้านของอัลลอฮ์แล้วก็ต่อสู้แทนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีไหมครับ เอากลับมาผนวกกัน องค์กรที่พูดถึงมัสยิดดารุลอามานเนี่ยที่ออกมาประท้วงเคยออกมาประท้วงเหมือนกับมัสยิดกรือเซะหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็นั่นหมายความว่าที่ออกมาตอนนี้เงื่อนไขอะไรครับ เงื่อนไขทางด้านการเมือง เงื่อนไขในเรื่องของเสื้อหรือเงื่อนไขอะไรไม่ทราบ แต่ทำไมไม่ทำเหมือนกันทั้งที่มัสยิดกรือเซะถูกถล่มมากกว่าดารุลอามาน พี่น้องเห็นยังว่า นี่คือความเป็นมุสลิมอย่างเราๆความเป็นมุสลิมแบบไทยๆที่มองเรื่องหลักเรื่องใหญ่เรื่องของอัลลอฮฺรอซูลเป็นเรื่องหลังๆเป็นเรื่องธรรมดา แต่เรื่องของพวกเรื่องของสีเรื่องของกลุ่มเรื่องของพรรคเรื่องของอะไรก็ช่างนะครับเป็นอันดับหนึ่ง อัลกุรอานบอกว่าบิฮับดิลละยึดศาสนาของอัลลอฮ์อันเนื่องจากจะมีอันถึงรวมกันได้ แต่ถ้ารวมอื่นจากนี้ไม่ได้ มันดาอาลาซาอาซอบียะนบีบอกว่าใครก็ตามที่เรียกร้องไปสู่การเล่นพรรคเล่นพวกไลสมินนาไม่ใช่พวกนบี ไม่ใช่พวกนบี ผมกำลังจะบอกว่าดารุลอามานใครจะทำก็ตามต้องจับตัวมาให้ได้ครับ ต้องจับตัวมาให้ได้ด้วยความเคารพเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่ จะเป็นทหารตำรวจจะเป็นเสื้อสีแดงสีเหลืองก็แล้วแต่แต่ถ้ามาทำลายมัสยิด มาเหยียดหยามบ้านของอัลลอฮ์มุสลิมทนไม่ได้หรอกครับ ประเด็นนี้รัฐบาลจะต้องเร่งในการที่จะนำออกมา นำคนผิดออกมาหาตัวให้ได้อย่าเอาแพะมานะครับ เพราะว่าในหลักสูตรของโรงเรียนหลักสูตรของมหาลัยไม่มีวิชาแพะแม้แต่มหาลัยเดียว ฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่สร้างความไม่สบายใจให้กับพี่น้องมุสลิมทั่วโลก แต่คนที่เป็นมุสลิมเองแล้วก็เล่นแบบการเมืองหรือเป็นมุสลิมเพื่อหาผลประโยชน์โดยใช้เหตุการณ์นี้วิกฤตนี้เป็นโอกาส ขอให้อัลลอฮ์ลงโทษ ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงโทษคนเหล่านี้ โดยข้ออ้างของตัวเองจะเพื่อเหตุผลอื่นเพื่ออะไรก็ช่างแต่ใช้บ้านของอัลลอฮ์เป็นข้ออ้าง มุสลิมทนไม่ได้ครับแบบนี้ ฉะนั้นอย่าให้เรื่องของดารุลอามานเป็นเรื่องการเมืองครับพี่น้อง อย่าให้เรื่องของดารุลอามานเป็นเรื่องของคนที่มาหาผลประโยชน์ อย่าให้มัสยิดนี้ที่เขายิงเข้าไปในมัสยิดเหยียดหยามหลักการของอัลลอฮ์หลักการของรอซูลโดยเฉพาะสถานที่เราไว้เคารพอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกใครก็แล้วแต่เหยียดหยามแม้ว่ามันผู้นั้นจะเป็นมุสลิมก็ตาม ก็ต้องจับมาครับ จับมาลงโทษ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะต้องยืนหยัดอยู่บนหลักการของศาสนาบิฮับลิลลาห์ครับพี่น้อง อย่าหลงประเด็นโดยเด็ดขาด อย่าเป็นเครื่องมือของใคร ผมรู้สึกเศร้านะ